เราจะไปไหนพี่
เราจะไป นอน
เดี๋ยว
ไปถ่ายรูปดิเฮีย โอ้โห ไปถ่ายรูป
โอ้ยเหี้ยอากาศตอนนี้โคตรน่านอนเลย
รถแข่งกันครับ
ที่ไหนพี่รู้ป่ะเนี่ยเราจะไปไหน
สนาม แข่งอาจารย์เซอร์กิตเนี่ยถูกไหม
เราไปพรุ่งนี้พี่อันนั้นอ่ะวันนี้เราจะไปที่ไหน
<laughs> ไม่รู้ ที่ไหนครับวันนี้
ไล่อะไรนะพี่
ชัยราชพฤกษ์
เป็นรายการแข่ง King of the Adventure
โอ้ครับ
เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงพี่เดี๋ยวพาไปดูข้างในสนามกัน ตอนนี้อยู่ที่สนามแข่งแล้วพี่บอมเป็นไงบ้างพี่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม แหม
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย เพิ่งมาถ่าย
ให้ดูฝุ่นก่อนดีกว่า
นี่ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับผม
เป็นไงครับ
ตัวกูสากกันหมดแล้วนะ
ตอนนี้เหมือนทาแป้งมา
เออ
เหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วทาแป้ง แม่งตัวแบบรู้สึกลื่นๆฝุ่นๆ
โอ้ย ฝุ่นเยอะจริง
ดูที่แขน
ดูเสื้อดิอะ ฟุ้งอ่ะ
แล้ว
สนามฝุ่น
มีภาพสวยๆมาฝากกันเยอะแยะเลยครับผม
มีภาพนี้ก็สวย
นี่โชว์ภาพอยู่โชว์ภาพอยู่
เอ้ยเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวเขาดู เราอุบไว้ก่อนเราอุบไว้ก่อน
แล้วมาถ่ายครั้งแรกเป็นไงพี่
มันดีครับแต่ว่ายังจับจังหวะรถไม่ค่อยเป็น
เอาจริงๆอะนะ ครั้งแรกที่รถมอเตอร์ไซค์ออกอะนะกวดบนตัวกูนับไม่ถ้วนอะ ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ด้วยทำเลผิดไปหน่อย เลยต้อง
อืม
หลังๆเริ่มรู้เหลี่ยมละโหสะใจมากแข่งกันสนุกสนาน
แล้วเห็นแล้วอยากแข่งเองไหม
ไม่ครับ ไม่มีทาง
ยืนดูดีกว่า ยืนดูดีกว่าเจ็บแน่บอกเลยถ้าแข่งเอง
แหกอยู่โค้งแรกอะ
แค่เปิดก็กิ้งแล้วตรงเนี้ยเส้นออก
เดี๋ยวเอาภาพสนามแข่งให้ดูเพราะว่าไปลุยมาแล้วเหมือนกัน ว่า
พอดีเพิ่งกลับมาจากสนามแข่งนะครับเพิ่งถึงที่พักกันเก็บของกันจะเสร็จแล้วล่ะใกล้ๆเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาแวะนั่งให้หายเหนื่อย
ไป ยืนไล่เรียงรถกันเพื่อจะสวย
นะไม่รู้ผมเปลี่ยน
ที่นานนี้จัดรถ
จัดรถ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คอแห้งกันแล้วก็ไม่มีน้ำกินน้ำที่ซื้อมาก็มีอยู่แก้วเดียวจะหมดแล้ว
ไอ้นัทบอกมีน้ำมาจากบ้าน
แต่บอกให้แช่ตั้งแต่บ่าย
ตุ๊กตาก่อนไง ผมแบบตุ๊กตามาถ่ายพระจันทร์ก่อน
ไอ้นัทบอกมีเอาน้ำมาจากบ้านบอกเฮ้ยเอาไปแช่ตู้เย็นเลย
ไม่แช่ไม่เป็นไรพี่ เราก็อยากให้เย็นๆกลับมาจะได้กิน
เนี่ย มาถึงโอ้โหกะว่าชื่นใจได้หน่อย
ตอนแรกก็เย็นนะตอนออกมาเนี่ย
โอ้โห
ก็
เฮ้ยอะไร
อะไรแวบๆไปไปมาข้างหลังเรา
อ๋อ ไม่มีอะไร พี่เขาวิ่งมา
อ้าวขอโทษ
แซวเล่นพี่แซวเล่น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แซวเล่นแซวเล่น
เอาไม่เอาเอ็กต้าเหรอ
เดี๋ยว 300พี่
เอาเอ็กต้าได้วิ่งผ่านอีกรอบหนึ่ง
ได้รอบหน้าขอนุ่งผ้าขาวม้า
ความครับ ก็ บอกให้แช่ไว้สรุปกลับมาเนี่ยป่านนี้ต้องแช่ไว้เย็นแล้ว ได้กินแบบชื่นใจละ
อร่อยตอนนี้กูหิวน้ำ
เอา
เดี๋ยวดิน้ำอะไรเนี่ย
อันนั้น น้ำอะไร
กินก่อนได้ไหม
เฮ้ย
ให้กูกินก่อน ให้กูกินก่อนกูหิว คือแบบแรกเนี่ย
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวเราก่อน
ที่แม่ง
รอก่อน
กินแล้วเงียบก่อนนะ
อ่าฮะ อ่ะ
คือ
อ่ะ
สัมผัสแรกปุ๊บลงไปเนี่ยกลิ่นแม่งเหมือนน้ำมะพร้าว
เออ
คือแม่งหอม
ใช่เว็บแรกกิน
แม่งหอมมะพร้าว มันหวานแบบมัน ไอ้มันไม่ได้หวานมากอ่ะ
อารมณ์คล้ายๆน้ำตาลสดแต่อ่อน
ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
ๆแต่ประมาณ
อันไอตัวน้ำฟักนี่คล้ายๆประมาณนั้น
เอามึงพูดถูกมึงพูดถูกถูกต้อง
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบที่มันไม่ใช่น้ำตาลสดอะอร่อยนะมันผสมน้ำมะพร้าวนิดๆอะ
อ่าใช่
แบบกลิ่นมันนะกลิ่นมัน
ไม่รู้ว่ามันลูกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรฟัก
น้ำฟักพี่น้ำฟักน้ำฟัก
ฟักเขาเรียกฟักน้ำฟัก
เนี่ยกลิ่น ตรงกัวฉา
ใช่ใช่
ตรงกัวฉา
search ดิแปลว่าอะไรวะ
น้ำฟักตาไทยซัน มา
อ๋อมีภาษาไทยอยู่
น้ำฟักน้ำฟัก มีอันนี้คือเหมือนเขานำเข้ามาแล้วก็ตีแบรนด์เข้าเป็นภาษาไทยแล้ว
ครับผม
อ๋อ มันก็มีอย.แล้วนี่ไง
เดี๋ยว
มีแล้วพี่มีแล้ว
ขอ
มีอย.นะ
ตอนนี้
ใส่น้ำแข็งดู
ลองดิลองดิ
เพราะว่าแบบหลายๆคนเวลาแบบ ชอบกินน้ำเย็นๆแบบชื่นใจติด
ชอบกินน้ำเย็นแต่เบื่อน้ำเปล่า
อ่า
ประมาณนั้น
แต่เบื่อน้ำเปล่าอยากแบบมีน้ำติดโต๊ะไว้ทำงานออฟฟิศอะไรอย่างงี้
อ่ะ
หรืออย่าง
เขาเรียกเหมือนถ้าแบบเป็นภาษาชาวบ้านก็เหมือนคล้ายๆกับน้ำใบเตย
ปั๊บ
อ่า
ที่แบบมีกินได้ตลอดทั้งวัน
กินได้
ไม่เป็น
อ่ะ
เรื่อย
ไม่เป็น
อันนี้
ไม่มีมลทุยไม่มีอะไรต่อ
ๆไม่มีมลพิษแล้วเหรอ
ต่อร่างกายมันเป็นน้ำแบบเหมือนผลไม้อะน้ำผลไม้
พอใส่ผสมน้ำแข็งแล้วรู้สึกว่า พอกินเย็นอ่ะรสชาติมันจะจางไปหน่อยแต่ว่ามันจะแบบกินได้ตลอด
ดรอปไปหน่อย แน่นอนเหมือน
อ่า
รสชาติมันไม่หวานจัดไม่แบบรสมันไม่แบบหวานอะ
กินแทนน้ำเปล่าได้
ประมาณนั้น อืม หอมหอมอะ
อืม
น้ำตาลสดกลิ่นออกมะพร้าวแล้วก็มี ใบเตยแบบนิดๆอะไรเงี้ย
อืม
สดชื่นมันให้ความสดชื่นครับอันนี้อ่ะนัดลองก่อน
ลองแล้วลองแล้วอันเนี้ยคล้ายๆน้ำจับเลี้ยง
อืม
คือถ้ากินเย็นๆนี่ชื่นใจแล้วแต่ตอนนี้ประเด็นคือ <laughs> ไม่ได้แช่ตู้
มันไม่เย็น
แต่อร่อยไหม
ข้างในพี่โอเคอยู่
อืม
คือถ้ากินเย็นๆนี่ผมว่าชื่นใจอะ คือเพิ่งไปสนามแข่งกลับมานี่คือกลับมาซัดได้เลยเย็นๆนี่นะ
โอ้โหถ้ามึงแช่ตอนบ่ายกูได้ชื่นใจไปแหละ
พลาดพลาดคือ มาถึงนี่ก็บ่ายแล้ว รีบรีบไปสนามกลัวไม่ทัน
ก็ลองหามาทานกันดูนะครับมีที่ไหนที่ไหนบ้าง หรือว่าทางการสั่ง
อ่า ติดต่อมาได้เลยติดต่อมาได้เลย
ช่องทางตรงไหนฮะ การสั่งซื้อ
ช่องทางก็เดี๋ยวให้นัดขึ้น
เดี๋ยวขึ้นอยู่ข้างล่างเดี๋ยวขึ้นอยู่ข้างล่าง
เบอร์ อืม
ลองดูครับราคายังไงฮะ
น้ำฟักก็จะอยู่ป๋องละ40
ครับ
หวังเราจีอยู่ที่ป๋องละ50 บาทยังไม่รวมส่งนะ
อืม
หรือสั่งเยอะๆเดี๋ยวมีราคาพิเศษ
อืม ยกลังมันเลย
ลองหากันมาดูนะครับ
จริงๆมีขนมมาแต่ว่าลืมหยิบมา เลยต้องกินขนมอย่างอื่นไปก่อนจริงๆมีอะไรนะอะไรกุ้งนะพี่
กุ้งข้าวเกรียบกุ้งทอด
จะเรียกข้าวเกรียบกุ้งได้ไหมอะมันเป็น
ได้
เดี๋ยวมีรูปโชว์เดี๋ยวมีรูปโชว์ลืมพอดีลืมไม่ได้ลืมหรอก แต่ของที่ขนมาเนี่ยมันไม่พอแล้ว
ที่ไม่มีเก็บ
พรุ่งนี้เราจะไปแต่พรุ่งนี้เราไปสนามแข่งอาจารย์เซอร์กิต
อ่ะเห็นบอกว่าคันแรกสตาร์ทที่9
นี่เหรอ
โมง
อืม
เราต้องถึงก่อน
กรุ๊ปบีก่อนเราต้องไปถึงสนาม8 โมงครึ่ง
เผื่อๆต้องถึงก่อน8:30ด้วย
ไปดู location
ใช่ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่
ถ้างั้นตอนนี้เราก็
ขออนุญาตพักผ่อนกันก่อน
แยกย้ายนอน กินข้าว แล้วก็ไปนอน
ใช่แล้ว
เก็บแรงนะครับ
ต้องเก็บแรงไว้พรุ่งนี้ลุยทั้งวัน
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ใช่ ไป
เอ้าคุณต้องไปด้วยไหม ไป
คุยคนเดียวเลยพี่
ไปกันก่อน